สวัสดีครับพี่น้องของเพื่อนผู้มีหัวใจรักในธรรมชาติและชวนชมทุกท่าน วันนี้ผมเข้ามาที่สวนของพี่ตู่หนองจอกอีกวันหนึ่ง เพื่อที่จะมาระบายขายชวนชมต้นนี้ให้กับพี่ตู่สายพันธุ์ของเขานี่เป็นสายพันธุ์อราบิคัมนะครับ แล้วก่อนหน้านี้ ไม้ต้นนี้ อยู่ที่พัฒนาการมาก่อน เจ้าของเดิมนี่ก็ จัดรากไว้สวยงามแล้ว แต่บังเอิญว่ามาอยู่ที่สวนของพี่ตู่หนองจอกในช่วงที่พี่ตู่เองแกก็งานยุ่ง ไม่ได้เปลี่ยนดินเปลี่ยนกระถางให้เขานานแล้วสำหรับต้นนี้ แต่ว่าทรงฟอร์มของเขาเนี่ยยังไงก็ยังสวยอยู่ เนี่ยนะฮะจะเห็นได้ว่ากิ่งของเขาเนี่ยแตกออกมาโดยรอบ แล้วต้นเนี้ยเรียกได้ว่า ทำการทดคัดกิ่งอีกนิดหน่อยก็จะสวยงามนะครับ เรียกได้ว่าไม่ต้องแต่งอะไรมากมายเลย ดอกของเขาเนี่ย สีชมพู อมขาวนะครับ กรวยดอกเนี่ยจะมีเส้น พุ่งออกมากลีบละสามเส้น แล้วดอกของเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะใหญ่ทีเดียวนะครับสำหรับสายพันธุ์นี้ ดอกสี หวานแหววน่ารักทีเดียว ถ้าหากเป็นชวนชมสายพันธุ์อราบิคัมเนี่ยนะครับก็แน่นอนแหละว่าใบของเขาเนี่ยจะต้อง ลูบคลำแบบนี้นะครับ จะมีลักษณะเหมือนมีขนจับอยู่ ซึ่ง ต้นนี้นะครับ มีลักษณะขนนุ่ม ทั้งบนใบแล้วก็ใต้ใบ โขดของเขาเนี่ยจัดไว้ได้สวยงามนะครับสำหรับชวนชมต้นนี้ ผิวพรรณที่เห็นรอยดำๆเนี่ยนะครับเกิดจากการที่เรา <laughs> ไม่ได้ดูแลเขาอย่างเต็มที่เดี๋ยวยังไงถ้าเปลี่ยนดินเปลี่ยนกระถางไปเนี่ยพวกผิวดำๆพวกนี้ก็จะหายไปนะครับผิวพรรณวรรณะของเขาก็จะกลับมาสวยงามตัวนี้ถ้าหากพี่น้องของเพื่อนท่านใด ซื้อไปเนี่ยนะครับก็ควรที่จะเอาเข้าไปขึ้นกระถาง ไม่ควรจะต่ำกว่า กระถางยี่สิบนิ้วสำหรับต้นนี้นะครับ ต้นนี้เป็นอราบิคัมแต่ว่าเราจำสายพันธุ์ไม่ได้นะครับแล้วเป็นไม้ที่ขาดการดูแล เพราะฉะนั้นเราก็จะปล่อยแบบถูกๆนะครับโดยปล่อยที่ราคา เจ็ดร้อยห้าสิบบาท รวม ค่าส่งพี่น้องท่านใดที่กำลังหา อาราบิคัมของแท้เนี่ยนะครับ ติดต่อมาได้ ศูนย์ แปด แปด หก เก้า ห้า หนึ่ง เจ็ด แปด สี่ มีไลน์ผมอยู่แล้วทักไปทางไลน์ก็ได้ครับ โลกจะอยู่นานชีวิตจะยืนยาวไม่ได้ขึ้นอยู่กับยาที่วิเศษที่สุดนะครับในขณะเดียวกันก็ไม่ได้ขึ้นอยู่กับวิทยาการทางการแพทย์หรือว่าวิทยาการทางวิทยาศาสตร์ที่มีความทันสมัยที่สุดโลกจะอยู่นานชีวิตของเราจะยืนยาวขึ้นอยู่กับความอุดมของธรรมชาติช่วยกันปลูกชวนชมและต้นไม้ทุกชนิดนะครับวันนี้ทีวีชวนชมลาไปก่อนขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตาม รับชมครับ